ส่วนทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณกฤษดาจีนะวิจารณะ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงการคลัง
ยื่นใบออกขออภัยกระทรวงการคลัง
ครับ
ยื่นใบลาออกนะคะจากการเป็นรัฐมนตรีแล้วก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะว่าทางคุณกฤษดานั้นยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติดังนั้นเนี่ยจึงทำให้โควต้าของรวมไทยสร้างชาติยังเหลืออีกหนึ่งตำแหน่ง และเกิดอะไรขึ้นเพราะในวันเดียวกันค่ะคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยวันนี้ทางรวมไทยสร้างชาติมีการเสวนากันคุณธนกรยืนยันนะคะว่ารวมไทยสร้างชาตินั้นยังคงเหนียวแน่นเดินหน้าทำงานเต็มที่ทั้งในสภาและการเป็นรัฐบาลมั่นใจสมาชิกทุกคนรู้หน้าที่ยึดประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักค่ะ โดยนายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวว่ารวมไทยสร้างชาตินั้นเกิดรอยร้าวหนักจนล่าสุดนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาอดีตรองนายกและรัฐมนตรีคลังรวมถึงเป็นอดีตสสของพรรครวมไทยสร้างชาติยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนั้น นายธนกรยืนยันว่าความสัมพันธ์ภายในพรรคยังเป็นหนึ่งเดียวแน่นเหนียวพร้อมเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่โดยการนำของหัวหน้าพรรคพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นแกนนำและเลขาธิการพรรคซึ่งเข้าใจคนรุ่นใหม่และประสานความร่วมมือของคนทุกรุ่นให้ทำงานยึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนมาก่อนเรื่องส่วนตัว ส่วนถามถึงว่าช่วงหลังเนี่ยมีข่าวหนาหูว่าภายในพรรครวมไทยสร้างชาติแบ่งเป็นก๊กเป็นกลุ่มจริงหรือไม่ นายธนกรบอกว่าเรื่องการพูดคุยหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวอันนี้เป็นเรื่องปกติที่จะมีกลุ่มที่สนิทชิดเชื้อกันมานานทำงานในพื้นที่เดียวกันแต่ภายในพรรคยืนยันว่าไม่มีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าแบ่งกลุ่ม ส่วนที่มีข่าวว่าพรรคแตกนั้นก็ไม่เป็นความจริงนะคะเพราะในวันที่ 12 พฤษภาคมพรรคเนี่ยเตรียมที่จะจัดสัมมนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อกำกับการทำงานในพื้นที่การทำงานในสภารวมถึงในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลที่กำกับดูแลกระทรวงต่างๆเพื่อให้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งแล้วก็แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ธนกรย้ำอีกนะคะว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น ทำงานอย่างมืออาชีพค่ะแล้วก็ทำงานการเมืองทุกบทบาททุกหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายมาอย่างเต็มที่สุดความสามารถไม่มีข้อแตกแยกไม่แบ่งแยกกันอย่างที่เป็นข่าวด้วยมั่นใจว่าสมาชิกและสสทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าต่อยอดจากรัฐบาลชุดที่แล้วสร้างและพัฒนางานใหม่เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม คุณธนกรบอกว่าเราเนี่ยยึดมั่นทำแล้วทำอยู่ทำต่อ คุ้นๆไหมคะประโยคนี้ หวังว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น เอาละเมื่อสักครู่พูดถึงกรณีคุณสุพัฒนพงษ์เอากรณีคุณกฤษดาล่ะคะ ที่ลาออกไปแล้วเนี่ยโควต้ายังเป็นของรวมไทยสร้างชาติอยู่ ยังไงกันดีกับตำแหน่งนี้ คุณธนกรบอกว่าขึ้นอยู่กับคณะกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคและเลขาพรรคจะเป็นผู้พิจารณา ซึ่งอย่างที่บอกไปวันนี้มีการสัมมนากันของพรรครวมไทยสร้างชาติที่โรงแรมรีเจนต์ชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ตัวคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาขิงเนี่ยก็เลยเป็นคนให้สัมภาษณ์ประเด็นเรื่องที่จะต้องหาคนไปลงตำแหน่งแทนคุณกฤษดา โดยวันนี้ค่ะทางด้านของคุณ เอกนัฏพร้อมพันธ์เนี่ยพูดถึงกรณี เรื่องความขัดแย้งดังกล่าว เรื่องการปรับครม.คุณเอกนัฏก็เลยบอกว่าการสัมมนาจึงต้องเลื่อนมาจัดวันนี้แทนนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทางพรรครวมไทยสร้างชาติจะต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดครม.สัญจรที่จังหวัดเพชรบุรีด้วย ดังนั้นเอาละเราก็เลยมาคุยกันซะก่อน ซึ่งมีสสของพรรค2คนที่เป็นสสเพชรบุรีนะคะ เป็นโอกาสดีค่ะ ที่พรรคจะได้มาคุยกันภายใน ประเด็นสำคัญคือภารกิจของคุณพีรพันธ์ รองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน ซึ่งจะเป็นมาตรการเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างพลังงาน เพื่อลดต้นทุนให้กับประชาชนว่าจะมีแนวโน้มยังไง บางเรื่องเกิดผลแล้ว แต่บางเรื่องยังต้องใช้เวลา จึงเป็นโอกาสดีนะคะ ที่วันนี้เนี่ยจะได้ให้สสในพรรคช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ ยืนยันว่าการสัมมนาวันนี้จะไม่นำประเด็นโควต้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมาหารือ หลังจากที่นายกฤษดาลาออก เพราะว่าตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยหัวหน้าพรรคต้องไปคุยกับนายกว่าโควต้าของเรายังเป็นโควต้ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังหรือไม่ ถ้าโยกไปที่อื่นก็จะได้พิจารณาบุคคลที่เหมาะสม เพราะยังถือว่าตรงนี้เป็นส่วนของรวมไทยสร้างชาติ มันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าอาจจะเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นกระทรวงอื่นหรือไม่ อันนี้ต้องติดตามกันนะคะ คุณเอกนัฏบอกว่าเราไม่เคยระบุนะคะ ว่าจะต้องเป็นกระทรวงใด เราร่วมรัฐบาลด้วยเงื่อนไข ไม่เอาพรรคที่ผลักดันการแก้กฎหมายอาญามาตรา 112 รวมถึงการแก้รัฐธรรมนูญก็จะไม่แตะ 112 และการปราบทุจริตคอร์รัปชัน ส่วนกระทรวงอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะหยิบยื่นกระทรวงใดมา แล้วเราก็จะพิจารณาตามความเหมาะสม ไม่ได้มีการแบ่งโควต้าด้วยนะคะ ว่าจะต้องมาจากภาคนั้นภาคนี้ แล้วก็คนที่จะมาดำรงตำแหน่งตรงนี้ คุณเอกนัฏยืนยันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสสหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เห็นว่าตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยยังไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้น อีกทั้งการปรับครม.ที่ผ่านมาเนี่ยรวมไทยสร้างชาติก็นิ่งแล้ว ก็ได้คุณสุชาติชมกลิ่นมา ก็ถือว่ามีความเหมาะสมที่ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ สามารถทำงานได้ทันที ส่วนสื่อที่ระบุว่าพรรคแตกก็ไม่เป็นความจริง บรรยากาศในพรรคถือว่าดี ทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติ นักข่าวตั้งข้อสังเกตกับคุณเอกนัฏว่าเหมือนคุณสุชาติกับคุณเอกนัฏนี่ tag team กันมาเลยนะคะ คุณเอกนัฏบอกว่าทุกคน tag team กับเลขาพรรคหมดนั่นแหละเพราะทุกคนเป็นคนของพรรค ทุกคนในพรรคเป็นคนของเลขาพรรคอยู่แล้ว หัวหน้าพรรคและเลขาพรรคก็จะ tag team กัน ย้ำมีพีรพันธ์ต้องมีเอกนัฏมีเอกนัฏต้องมีพีรพันธ์เราทำงานเหมือนคนคนเดียวกัน แต่แบ่งหน้าที่กันทำทุกคนทราบว่ารวมไทยสร้างชาติมาจากนักการเมืองหลายพรรคแต่ทุกวันนี้ถือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนายสุชาติที่มาจากพลังประชารัฐ ดังนั้นตลอดระยะเวลาของรัฐบาลนี้ หัวหน้าพรรคคุณพีรพันธ์ตนเองก็จะ support ให้ร้อยและล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่บอกว่าคุณกฤษดาจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเนี่ย เลขาเอกนัฏบอกยังไม่ทราบเรื่อง ก็ทำพรรคมาก็มีคนมาช่วยอะค่ะ ก็เข้าก็ออกกันไป คุณกฤษดาเองก็มีความเหมาะสมที่จะทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แต่หลายคนเมื่อหมดภารกิจก็อาจจะต้องไปทำภารกิจส่วนตัว เช่น อาจจะไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจ หรือบอร์ดธนาคาร ก็มีสิทธิ์ที่จะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไปรับตำแหน่งที่สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมหรือองค์กรอื่นได้ คุณเอกนัฏยอมรับด้วยนะคะ ว่าได้พูดคุยให้กำลังใจกับคุณกฤษดา เพราะว่าตัวคุณเอกนัฏเองก็เสียดายคุณกฤษดา เนื่องจากว่าท่านมีประสบการณ์ในการทำงานในกระทรวงการคลัง โดยเฉพาะขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ต้องพึ่งนโยบายการเงินการคลัง คลังเองก็ต้องมีบุคลากรแบบนี้แหละค่ะ ที่มีประสบการณ์ เคยว่าราชการ เคยคุมกรมมาเกือบทุกกรม จึงถือเป็นบุคคลสำคัญของรัฐบาล ไม่ว่าจะกี่ท่านที่ออกจากพรรค อย่างคุณสุพัฒนพงษ์เองเนี่ยคุณเอกนัฏบอกว่าก็ได้มีการพูดคุยกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีโดยตลอด มีโอกาสทำงานเพื่อส่วนรวม ก็พร้อมจะทำงานร่วมกันอีก ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานะทางการเมืองหรือว่าลงเลือกตั้งด้วยกัน ยืนยันนะคะ รวมไทยสร้างชาติก็เดินหน้าทำงานต่อไม่มีปัญหาอะไร คุณเอกนัฏบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน ภายในพรรคทุกคนก็เรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไร พร้อมจะขับเคลื่อนตามที่กรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคมีการนำเสนอค่ะ
ส่วนคุณกฤษดาจีนะวิจารณะเองเนี่ยนะครับในกระแสข่าวก็บอกนะครับแหล่งข่าวบอกว่าน่าจะมีความชัดเจนในการลาออกจากสมาชิกนะครับของพรรคในห้วงสัปดาห์หน้าครับ
อือฮึ
ทีนี้ไปติดตามดูผลสำรวจของซูเปอร์โพลนะครับที่ออกมาถามประชาชนเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในตัวของปปช.เลยครับว่าเชื่อมั่นหรือเปล่าผลสำรวจออกมาพบว่าประชาชนนั้นไม่ได้เชื่อมั่นการทำหน้าที่ปราบโกงของปปช.สักเท่าไหร่ครับ วันนี้ครับสำนักวิจัยซูเปอร์โพลมีการเสนอผลสำรวจเรื่องปฏิรูปการทำงานปปช.ครับศึกษาจากตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ จำนวนตัวอย่าง 1,056 ตัวอย่างในห้วงระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่น่าสนใจก็คือความรู้สึกเศร้าใจของประชาชนต่อข่าวที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของปปช.นะครับช่วงนี้มีข่าวเนี่ย ที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์ปปช.เกี่ยวกับกรรมการปปช.ออกมาเนี่ยนะครับ โดยพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ 79.2 เลยทีเดียวนะฮะเยอะเลยนะครับบอกว่ารู้สึกเศร้าใจค่อนข้างมากถึงมากที่สุด ต่อข่าวที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของปปช.และที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งคือเมื่อสอบถามถึงความรู้สึกสูญเสียความเชื่อมั่นต่อปปช.ในการทำหน้าที่ที่จะเป็นเสาหลักในการปราบโกงเนี่ย ก็พบว่าส่วนใหญ่ถึงร้อยละ 85 เลยทีเดียวตัวเลขสูงมากนะครับ ที่รู้สึกว่าสูญเสียค่อนข้างมากถึงมากที่สุดสูญเสียในที่นี้หมายถึงความรู้สึกเชื่อมั่นนะในการทำหน้าที่ปราบโกงของปปช.นะครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อถามถึงการรับรู้ผลงานโดดเด่น ของกรรมการปปช.นายวิชามหาคุณขออภัยครับอดีตกรรมการปปช.นายวิชามหาคุณทำงานด้วยความซื่อตรงพบว่าเกินครึ่งหรือว่าร้อยละ 53.8 รับรู้ค่อนข้างมากถึงมากที่สุดต่อผลงานที่โดดเด่นของนายวิชามหาคุณอดีตกรรมการปปช.และนายกล้านรงค์จันทิกที่ทำงานด้วยความซื่อตรง นอกจากนั้นส่วนใหญ่หรือว่าร้อยละ 93.7 เลยทีเดียว ที่เห็นด้วยค่อนข้างมากถึงมากที่สุดต่อการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบกำกับกิจการที่ดีของหน่วยงานภาครัฐ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ร้อยละ 58.5 เชื่อมั่นต่อปปช.ค่อนข้างน้อยนะครับถึงเชื่อมั่นน้อยที่สุด ในขณะที่ร้อยละ 41.5 เชื่อมั่นค่อนข้างมากถึงมากที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นส่วนใหญ่หรือร้อยละ 95.4 เห็นด้วยค่อนข้างมากถึงมากที่สุดว่าถึงเวลาแล้ว ที่ปปช.จะต้องปฏิรูปตนเอง โดยในรายงานของซุปเปอร์โพลครับยังระบุถึงข้อเสนอแนะจากประชาชนต่อสำนักงานปปช.ด้วยว่า กรรมการปปช.และเจ้าหน้าที่ปปช.ทุกคนทำงานด้วยความซื่อตรงโปร่งใสไม่ทุจริตเสียเองนะ ถ้าไม่ ก็ควรลาออกถ้าอยู่ต่อเนี่ยก็ควรจะกวาดบ้านตนเองให้สะอาดก่อน มากไปกว่าการไปตรวจสอบหน่วยงานอื่น ขจัดระบบอุปถัมภ์เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้าตรวจสอบปปช.ได้มากขึ้น ให้มีองค์กรอิสระกลไกรัฐอื่นๆตามกฎหมายเข้ามาคานอำนาจ และตรวจสอบดำเนินคดีคนในปปช.ได้ ปิดบังและคุ้มครองผู้ให้ข้อมูลปรับปรุงเรื่องการสื่อสารให้ชัดเจน ลดความเคลือบแคลงสงสัยของประชาชน นั่นเป็นผลสำรวจที่ออกมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของปปช.ครับ
ค่ะ